อันนี้มันเล็กเราก็เอาออกมาเลย เราก็เอาออกมาเลย ขอบคุณหลายๆนะคะ หั่น หั่นเป็นเสี้ยวๆแบบนี้เนาะ <laughs> หั่นแบบไหนมันก็ได้นั่นแหละ <laughs> ใช่ไหม ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเราล้างน้ำอีกทีนะคะ ขอบคุณ เอ เค ขอบคุณคุณลาล่า คุณเจ๊ตุ่ม คุณชัดชัย ป้าปุ๊นะคะ ขอบคุณนะคะ ไปไม่ทันเจ๊ตุ่มสักที แล้วก็อันนี้จะเป็น <laughs> โอ้เห็ด เห็ดออเรนจิดูดิ หัวมันโด หัวมันหลุดหมดเลย <laughs> เดี๋ยวเรามาหั่นเห็ดกันต่อ หั่นยังไงเนาะ เอาชิ้นใหญ่ พี่เขาก็ชอบกินเห็ดนะ พี่สาว วันนั้นเขาอยากกินเห็ดฟาง แต่เห็ดฟางอ่ะมันแพงมากเลย เห็ดสดๆเนาะมันจะแพง ตอนก่อนเคยซื้อให้เขาอะครึ่งโล ครึ่งโลมันจะเท่าไหร่นะ แปดสิบบาท ซื้อให้เขาสองครั้ง เลยบอกว่า ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม บอกว่าให้เขาเดินไปซื้อเอง เขาเดินไปซื้อเองเขาก็ อุ้ย ทำไมมันแพงงี้ เขาก็เลยอ่ะตัดใจซื้อมา เดินไปแล้วเนาะ งวดนี้เขาไม่เดิน ไม่เดินไปแล้ว เขาบอกว่าไม่เอาละ แพง เปลี่ยนเป็นเห็ดอันนี้ดีกว่า เปลี่ยนเป็นเห็ดอันนี้ <laughs> ไม่รู้ว่าถูกเปล่า หรือว่าเขา เขาซื้อมาเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย สองถุง สองถุง ถุงละเท่าไหร่เนี่ย อืม นี่กินดีนะ อร่อยเหมือนไก่เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ มู มูนี่บู เก๋อ่านออกเสียงถูกปะ Thank you so much นะคะ I love you นะคะ Thank you thank you I cannot speak English ป้าปุ๊แปลให้เก๋หน่อย <laughs> เลิฟสิบแปดจากป้าปุ๊นะคะ ป้าปุ๊ ทักทายให้เก๋หน่อย คุณนานคร เอ เค เอ เค ทักทายให้พี่เก๋ดิ เอ เค บอกป้าพี่เก๋ จะให้ผมทักทาย นี่เยอะมากเลย แต่ว่าจะเอาหมดนี่แหละ หั่นผ่าครึ่ง ผ่าครึ่ง ผ่าครึ่งแล้วก็หั่นใหม่ หั่นเป็นเฉียงๆเนาะ ขอบคุณนะคะ สตาโน เห็นพืชผักเต็มจอ และก็พาหิวแทบจะหิ้ว <laughs> ริ้วหา อะไรเนี่ยโผล่หน้าเห็นมาร่วมวง ลงมือ ลงมือมื้อสำคัญคนทำเป็น คนทำเป็นจึงเน้นทำ ต้มยำแกงอ่านถูกไหมเนาะ <laughs> เฟ้นทำต้มยำแกงขอบคุณนะคะขอบคุณหนึ่งไลค์หนึ่งเลิฟนะคะจากสตาร์โนนะคะแล้วก็ทุกคนเลยนะคะที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะ ถามว่าเข้าไลฟ์สดเนี่ยมันก็ มันก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะ เวลาเราขึ้นไลฟ์สดเราก็อยากให้คนนู้นคนนี้มานะคะ แต่ถ้ามันถ้ามันจำเป็นไม่มาหรือไม่ว่างเนี้ยก็ไม่เป็นไรบางทีเก๋ก็ไปนะอยู่ไลฟ์สดเพื่อนๆนะ แต่ว่าไม่ได้ลงเพราะว่าเราทำอย่างอื่นนะก็ก็เข้าใจนะคะคนทำงาน เราก็บางทีเราก็ติดงานเหมือนกัน ก็ลงไปทักทายได้นะคะลงไปทักทายแล้วก็จอดไว้เป็นกำลังใจนะคะบางทีไม่ได้ทักนะคะ <laughs> บางทีก็ไม่ได้ทักนะคะอันนี้อันนี้เรื่องจริง <laughs> เราก็ชอบไป เนาะ ให้กำลังใจเพื่อนๆขอบคุณนะคะสตาโนให้เจ๊ตุ่มนะคะขอบคุณนะคะเขาถามว่าผักที่ทำคืออะไรอ๋อ อันนี้มี เห็ดเห็ดออเรนจินะคะใช่ไหมเห็ดออเรนจิมันก็มีหลายแบบนะเห็ดขาวเนี่ย เห็ดโคนขาวเนี่ยเห็ด เห็ดภาษาอังกฤษว่าไงเนาะ <laughs> แล้วก็มีกระหล่ำกระหล่ำปีกระหล่ำปีนะคะ มี มะเขือเปรี้ยวมะเขือส้มมะเขือเทศอืมแล้วแต่นะคะแล้วแต่ว่าใครจะเรียกว่าอะไรนะคะมะเขือเทศนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาหั่นนะคะแล้วก็มีตะไคร้นะคะตะไคร้ใบมะกรูดนะคะตะไคร้ ตะไคร้ใบมะกรูดนี่อันนี้ก็ไปเด็ดมาจากต้นนะคะตะไคร้ ตะไคร้ใบมะกรูดนะคะอันนี้ตะไคร้ก็มันมันไม่ค่อยโตอ่ะ ดินมันไม่ดี <laughs> ได้แต่ต้นเล็กๆนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ